สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ <laughs> พอกับอ้ายแสนคือเก่า พาเอา มาเอาข้าวต้มข้าวโพดไปต้มพี่น้อง ข้าวโพด ข้าวโพดปลูกไว้ข้างบ้านนี่แหละ เนี่ย ข้าวโพดบ่หลายดอกเดินพอเหยาะนี่แหละ คือสิเป็นในพอต้มนั่นล่ะพี่น้อง เนาะ โอ้ย้อนแสงอย่างน้อยแต่ทางนี้ โอ้โอ้ไว้ทางใหม่กัน โพดเป็นเป็น คือสิเป็นอันนี้แล้วเนาะเป็นนั่น เป็นในแล้วมีในแล้วพี่น้อง พาไปเบิ่งกัน มีในแล้วล่ะมันนั่น อ่อนคือสิพอต้มพอพอพอดีพอดีนี่แหละ เออ นี่ ข้างบ้านนี่แหละเอาเหยาะอีก พามาเบิ่งในกันพี่น้องมันเป็นในไป โอ้ เป็นในแล้วเนาะ มีในแล้วพี่น้องพอต้มแล้ว บ่อน โอ้มันนั่น รอถ่ายหมอยมันเหี่ยวมันมันก็สิแก่โพดตัวนี้ มาเบิ่งกันสิ พอดีพอดี เบิ่งผักเบิ่งต่อไป เบิ่งต้นไม้กันมันสิเป็นหัวเป็นเออเป็นเป็นในบ่ เออเป็นอยู่ ได้การอยู่ เป็นในอยู่ มันใกล้สิแก่แล้วตัวนี้ถ่ายหมอยมันเหี่ยวเนาะมันอันนั้นเนาะ ถ่ายหมอยมันเหี่ยวมันสิแก่โพดพี่น้อง โอ้อันมัน บ่ได้เบิ่ง บ่ได้เบิ่งโดนมื้อแล้วเนาะมันก็เป็นในมันสิแก่ก่อนเนาะพี่น้อง คันถ้าให้มันนั่น ถ้าให้มันเหี่ยวนี่เขาเจ้าว่าให้อันหม้อง หมอยมันเหี่ยว มันนั่น จั่งสิพอต้มอันนี้มันสิแก่โพดนี่ถ้าให้เหี่ยวไว้แต่มาเบิ่งในมัน เบิ่งในแล้วมันพอต้มแล้ว เอาให้โดนก็สิแก่ก่อน สิหาหักเอาก่อน อ่านี่มัน อ่อนๆจั่งพอหวานๆนี่เนาะ พอหวานพอดี หักกระโดด ไว้โดนมันแก่ หมูป่าหมูป่าโอ้โอ้ โอ้ น้อยๆก็สิใกล้เต็มตาแล้วพี่น้อง ปลูกน้อยๆก็ได้เต็มตาแล้วนี่ ปลูกพอได้ต้มเนาะ ได้ข้างบ้านนี่ ข้างน้อยๆก็สิเต็มกระตาแล้วพี่น้อง เต็มตามากอกแล้วไปเอาไปต้มกันพอแล้วล่ะพี่น้องซ้ำนี่ เต็มกระตาแล้ว ซุปอื่นก็เอาไว้ทานมื้อรุ่น ไปทานมื้อหน้าเนาะมื้อ ไป เต็มตามกอกแล้ว เอา ข้าวโพดไปต้มครับ เต็มกระตาแล้ว ปลูกหน่อยๆเต็มตา มะกอก ไปกันพี่น้องไปเอาไปต้มกัน พอต้มแล้ว